ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโอมาก็หลายวันนะครับ ไม่ได้ไป เข้าป่า ไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปนะครับ มาลงช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังนะครับ ที่ผมห่างหายไปก็คือ ผมติดโควิดครับ ติดโควิดรอบที่สองนะครับ หลังจากรอบแรกนั้นผมติดไปเมื่อ เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตอนนั้นติดเดลต้านะครับ แล้วก็มารอบนี้ก็ จัดโอมิครอนไปนะครับ <laughs> ก็เลยห่างหายนะครับ เลยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ ทีนี้วันนี้ก็เลย ออกมาทำคลิปนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ การติดโควิดนะครับ รอบที่สองนะครับ ต่างจากรอบแรกยังไงนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ อาการรอบแรกของผมนะครับ กับรอบที่สองนี่เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ คือเริ่มจากเจ็บคอแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยก่อน แล้วเสร็จแล้ว วันต่อมาก็จะเป็นมีไข้นะครับ แล้วก็จะหนาวสั่นนะครับ มันจะหนาวสั่นปวดเนื้อปวดตัวนะครับ พอเสร็จแล้ววันที่สามปุ๊บอาการไข้ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่ เจ็บคอลงเหลืออยู่นิดหน่อย นะครับ แล้วก็ปวดหัวอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะกิน ยานะครับ กินยาก็ตามอาการแหละครับ ยา <coughs> ของโรงพยาบาลก็ยังมาไม่ถึงหรอกครับเนาะ ก็กินยาตามอาการ ถ้ามีไข้แล้วก็กินยาลดไข้นะครับ มีน้ำมูกแล้วก็กินยาลดน้ำมูกนะครับ ยาแก้แพ้ไปนะครับ แต่ส่วนครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนี่คนค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับ พอเป็นแล้วปุ๊บก็รีบเข้าหาหมอนะครับ หมอก็ ให้นอนที่โรงพยาบาลแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลทันทีนะครับ แต่ครั้งที่สองเนี่ยเราแค่สแกนแล้วก็ลงทะเบียนไปนะครับ ลงทะเบียนไปว่าเราป่วยนะครับ แค่นั้นแหละเขาก็จะจัดส่งยามาให้เราให้เรารักษาที่บ้าน แล้วก็จัดส่งใบรับรองแพทย์มาให้กักตัวให้ครบสิบวันนะครับ แค่นั้นก็เรียบร้อยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ โควิดรอบที่สองนะครับ รอบที่สองนี่ไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วนะครับ เป็นเหมือนเป็นเหตุการณ์ปกติแล้วนะครับ รอบที่สองนี่ก็เหมือนเป็นเป็นไข้เป็นหวัดทั่วไปนี่แหละครับอืมพอเป็นแล้ว อยู่ให้มันครบวันก็หาย จริงๆมัน ก็ถ้าไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ เอ บี เมื่อก่อนนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ถ้าเรา รักษาตัวหนักๆก็หน่อยก็ประมาณ สาม วันนะครับ พอ อยากให้ดีๆหน่อยก็ประมาณ ห้า วันนะครับ แต่ของ โควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะเหมือน เหมือนไข้หวัดใหญ่นะครับ อันนี้ ก็จะจริงๆระยะการรักษาตัวก็ประมาณ สามถึงห้า วันเหมือนกัน ก็จะหายนะครับ พอหายเสร็จแล้วปุ๊บเราตรวจก็ไม่เจอเชื้อแล้ว แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังก็ยังต้องตระหนักกันอยู่นะครับ ก็เลยต้องกักตัวให้ครบ สิบ วันนะครับ เขาคิดว่า บางคนยังมีเชื้อหลงเหลืออยู่ อาจจะไป กระจายสู่บุคคลอื่นได้นะครับนะ ก็แค่นี้แหละครับ ไม่อยากพูดยืดยาวนะครับ ก็ แจ้งให้ทราบนะครับ <laughs> ที่ห่างหายไปที่ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ผมก็ มา แชร์ประสบการณ์เรื่องโควิดรอบที่สองให้ฟังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ